บทที่ 5 บริการสุดพิเศษคิวเบ กระสอบ และค้อนปอน80 วันนี้มามิดูอารมณ์ดีจังเลยนะ ตั้งแต่ย้ายมาโรงเรียนใหม่ก็ได้เห็นรอยยิ้มของเธอบ่อยขึ้น เจ้าสัตว์ตัวน้อยขนสีขาวปลอดคิวเบรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ผ่านมาของโทโมเอะมามิหลังจากที่แยกทางกับเพื่อนพ้องของเธอเธอก็กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง ไม่ใช่ความยินดีที่เสแสร้งแกล้งทำเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของรุ่นพี่ผู้เข้มแข็งแต่เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริง คิวเบจ้องมองด้วยดวงตากลมโตสีแดงฉานของมันพลางพูดหางด้านหลังก็แกว่งไปมา แม้จะไม่ได้อ้าปากแต่มันกลับสามารถสื่อสารกับคนได้โดยตรงช่างน่าอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ โทรจิตนั้นไม่ใช่ของที่ไม่สะดวกสบายแบบนั้นเสียหน่อย คิวเบคือสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามันสามารถพูดคุยผ่านโทรจิตในระยะที่กำหนดกับคนที่มันเลือกได้ทำให้บรรลุเป้าหมายการสื่อสารโดยไม่ต้องเอ่ยปาก มันมักจะยิ้มแย้มอยู่เสมอเป็นท่าทางที่ทำให้คนอื่นลดการป้องกันลงได้ง่าย มันอ้างตนว่าเป็นสัตว์อสูรแห่งสัญญาของสาวน้อยเวทมนต์และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเดินทางไปทั่วเพื่อตามหาสาวน้อยเวทมนต์ผู้มีศักยภาพ เด็กสาวผู้มีจิตใจบริสุทธิ์นั้นแฝงไว้ด้วยศักยภาพอันแข็งแกร่งสามารถกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีและฟูมฟักให้กลายเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก ในตอนที่ทำสัญญากับเด็กสาวที่ปรารถนาจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์คิวเบผู้ใจดียังบอกพวกเธอด้วยว่ามีโอกาสที่จะขอพรได้หนึ่งข้อ ทั้งทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้และยังได้กลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ผู้เหนือมนุษย์และเป็นตัวแทนแห่งความยุติธรรมอีกด้วย คุ้มค่ามากเลยใช่ไหมล่ะ และโทโมเอะมามิก็คือสาวน้อยเวทมนต์ที่มันเคยทำสัญญาด้วยในอดีตความสามารถของเธอคือริบบิ้นซึ่งถูกเด็กสาวพัฒนาออกมาเป็นทักษะได้หลากหลาย แน่นอนว่าในพรที่โทโมเอะมามิขอไปนั้นก็ยังมีความเสียใจหลงเหลืออยู่ ความเสียใจที่ไม่สามารถช่วยชีวิตพ่อแม่ของเธอไว้ได้ หากในอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งนั้นเด็กสาวผู้ตื่นตระหนกไม่ได้ขอพรให้ตัวเองรอดชีวิตเพียงลำพังเพียงเพื่อต่อชีวิตของตัวเองแต่ขอพรเป็นอย่างอื่นอนาคตก็อาจจะดีกว่านี้เล็กน้อย เธอเคยโทษตัวเองเคยเจ็บใจและเคยเสียใจกับเรื่องนั้นแต่มันก็ไร้ประโยชน์ พรได้ถูกขอไปแล้วพ่อแม่ที่จากไปก็ไม่อาจหวนคืนโทโมเอะมามิจำต้องบีบให้ตัวเองก้าวต่อไปข้างหน้า จากนี้ไปเธอก็จะยังคงเป็นสาวน้อยเวทมนต์แห่งมิตาคิฮาระต่อไปเพื่อกำจัดแม่มดและปกป้องชีวิตประจำวันที่สงบสุขนี้ไว้ นั่นสินะฉันเองก็เริ่มจะชินกับชีวิตในตอนนี้ขึ้นมาทีละนิดแล้วล่ะ ในฐานะสาวน้อยเวทมนต์แม้จะยังคงตัวคนเดียวแต่ในฐานะโทโมเอะมามิเธอก็ได้มีเพื่อนสนิทแล้ว ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกต่อไปแล้ว ถึงจะยังคงเป็นวีรสตรีผู้โดดเดี่ยวแต่ก็จะก้าวเดินต่อไปด้วยรอยยิ้ม คิวเบจะรับเค้กชิ้นเล็กๆอีกสักชิ้นไหม มามิเอ๋ยข้าขอลองชิมโดนัทนั่นหน่อยได้ไหมเพิ่งเคยเห็นของแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย ในดวงตาของคิวเบเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นต่อสิ่งที่ไม่เคยรู้จัก และยังมีอีกเหตุผลหนึ่งเค้กชิ้นเล็กๆของโทโมเอะมามินะมันชิมมามากพอแล้วรีบๆเอาลงไปได้แล้วน่า ไม่ได้จะถึงเป็นคิวเบก็ให้ไม่ได้นะนี่เป็นของที่คานาเมะคุงให้ฉันมาโดยเฉพาะเลยขอโทษด้วยนะ เมื่อเผชิญหน้ากับมัสคอตน่ารักอย่างคิวเบโทโมะมามิกลับไม่ตามใจเลยแม้แต่น้อยเธอปฏิเสธคำขอของมันอย่างเด็ดขาด ก็ได้งั้นข้าไปก่อนล่ะ คิวเบไม่ได้จับไปทางประตูหน้ามันเลือกใช้ช่องทางอื่นกระโดดออกไปทางหน้าต่างแล้วลอยไปตามลมจนถึงหอนาฬิกาแห่งหนึ่ง คิวเบแกว่งหางไปมาก่อนจะทิ้งตัวนั่งแหมะลงบนพื้นดูไม่เข้ากับสถาปัตยกรรมรอบข้างแต่ก็ไม่มีผู้ใดในโลกสังเกตเห็น ขณะที่มองดูดวงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้าเจ้าสัตว์ตัวน้อยสีขาวที่ไม่เคยแสดงสีหน้าอื่นใดนอกจากรอยยิ้มก็กำลังวางแผนขั้นต่อไป แต่สิ่งที่ไวกว่าความคิดของเจ้าสัตว์ตัวน้อยก็คือม่านราตรีที่ถาโถมเข้ามาตรงหน้า ฟ้ามืดแล้วเหรอ เจ้าเดรัจฉานสีขาวผู้มีชีวิตยืนยาวกับพริบตาปริบๆในความมืด ไม่ใช่สีฟ้ายังไม่มืด คิวเบผู้ชาญฉลาดตระหนักถึงปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่ามันจะถูกอะไรบางอย่างคลุมเอาไว้ถ้าใช้คำพูดของมนุษย์ก็คือ กระสอบ เยี่ยม จับได้แล้ว คนที่ใช้กระสอบจับคิวเบก็คือคานาเมเอนเซ่ที่ซุ่มรอมานานแล้วนั่นเอง สำหรับคิวเบและความรู้ของคานาเมเอนเซ่มีไม่มากนะเขารู้แค่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวและเป็นสัตว์อสูรแห่งสัญญาของสาวน้อยเวทมนต์ในตำนาน ฟังดูเหมือนจะเป็นพวกพ้องของฝ่ายธรรมะแต่จากคำบอกเล่าของท่านพ่อบุญธรรมระบบสิ่งที่เขียนว่าคิวเบนั้นอ่านว่าเดรัจฉานต่างหาก ดังนั้นเขาจึงต้องลงมืออย่างหนักหน่วง ตามเบาะแสที่ระบบให้มา เจ้าสัตว์ตัวน้อยสีขาวที่ชื่อคิวเบตัวนี้มีนิสัยชอบมานั่งมองทิวทัศน์บนหอนาฬิกาโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ เพียงแค่ซ่อนตัวแล้วฉวยโอกาสตอนที่คิวเบเผลอใช้กระสอบจู่โจมก็สามารถจับมันได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อจากนี้ก็คือจะปรุงมันอย่างไรดี จะเอาไปตุ๋นน้ำแดงหรือนึ่งซีอิ๊วดีนะคิวเบผัดชาก็ดูไม่เลว คานาเมเอนเซ่เองก็เริ่มลังเลสำหรับวัตถุดิบที่สดใหม่นั้นการจะเลือกวิธีปรุงก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ นักชิมชื่อดังผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงคนท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าตั้งกระทะใส่น้ำมันเตรียมเหล้าจีนให้พร้อมยอดเยี่ยม หลังจากจับคิวเบได้แล้วคานาเมเอนเซ่ก็สวมแหวนเวทมนต์แล้วร่ายเวทกักขังใส่กระสอบเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าตัวนี้หนีออกไปได้ ส่วนเรื่องที่คิวเบจะสื่อสารกับพรรคพวกตัวอื่นนั้นยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ เพราะคานาเมเอนเซ่ได้สร้างม่านเวทมนต์ป้องกันในบริเวณนี้แถมยังมีคาถาป้องกันข้อมูลซ้อนทับอีกชั้นจากระบบอีกด้วยคิวเบต่อให้มีปีกก็บินหนีไม่พ้นแล้ว เยี่ยม ขอนี่ข้าให้เจ้าเอาให้ตายไปข้างเลย ระบบที่ปกติแล้วไม่ค่อยแสดงอารมณ์ดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษมันมอบค้อนเหล็กขนาดใหญ่ให้คานาพาเอนเซ่ราวกับศัตรูคู่อาฆาตมาเจออาการมันแสดงความเป็นปรปักษ์ต่อคิวเบอย่างรุนแรง คุณระบบครับเจ้าคิวเบนี่มันเคยไปมีเรื่องอะไรกับคุณหรือเปล่า ขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อนยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อเห็นว่าระบบไม่ยอมบอกเหตุผลคานาเมะเอนเซ่ก็ไม่ได้ถามต่อ ท่านพ่อบุญธรรมระบบอุตส่าห์จะให้รางวัลเชียวนะคิวเบระไปตายซะ คานาเมะเอนเซ่ลองชั่งน้ำหนักค้อนเหล็กขนาดมหึมาในมือก่อนจะฟาดมันลงไปบนกระสอบที่ถูกกักขังอยู่บนพื้นอย่างสุดแรง เจ้าสัตว์ตัวน้อยที่ติดอยู่ในกระสอบพยายามดิ้นเหมือนหนอนแก้วพยายามกระดึบกระดึบหนีออกจากที่นี่ เห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยได้ผลนัก คิวเบไม่ได้ตื่นตระหนกแต่มันพยายามใช้เครือข่ายพิเศษระหว่างคิวเบด้วยกันเพื่อเตรียมติดต่อพรรคพวกที่อยู่ใกล้ๆให้มารุมโจมตีคนที่ลอบทำร้ายมัน ถ้าเดาไม่ผิดคนที่ลอบโจมตีมันต้องเป็นสาวน้อยเวทมนต์ผมดำที่กำลังโด่งดังในด้านความโหดเหี้ยมในแวดวงคิวเบช่วงนี้เป็นแน่ เธอมีที่มาไม่แน่ชัดแต่ลงมือได้โหดเหี้ยมมาก กำลังเชื่อมต่อเครือข่ายคิวเบ ตีดตีดพื้นที่ที่ท่านอยู่ไม่สามารถติดต่อกับเพื่อนคิวเบท่านอื่นได้ในขณะนี้กรุณาติดต่ออีกครั้งในชาติหน้านะขอรับ รอยยิ้มของคิวเบยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่แววตาสีแดงฉานของมันเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนคิวเบก็จะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้นี่นา ต้องยิ้มสู้กับทุกปัญหาคิวเบตัดสินใจจะเอาจริงแล้ว พลังเวทจงหมุนเวียน 250,000 แรงม้า สู้โวย ขณะที่คิวเบกำลังจะใช้พลังฝ่าวงล้อมออกมาทันทีที่มันเงยหน้าขึ้นมันก็ได้รับการต้อนรับจากคานาเมะเอนเซ่ที่อยู่ด้านนอกกระสอบ ปัง มันถูกค้อนเหล็กอันหนักอึ้งฟาดลงบนพื้นร่างเล็กๆของมันแฟบลงเหมือนลูกโป่งร่วนมานอนแผ่กับพื้น 80 80 80 โดยไม่มีโอกาสให้ได้หายใจสิ่งที่รอต้อนรับคิวเบอยู่ก็คือการทุบตีด้วยค้อนอย่างต่อเนื่องเป็นจังหวะของคานาเมะ เอนเซ่ นี่คือบริการค้อนเหล็ก VP สูตรพิเศษของบ้านคานาเมะ ดีมาก ดีมากเลย ตื่นเต้นจนธงจะตั้งแล้วเนี่ย1ดีกรีไม้หันอากาศ1ระบบของวันนี้ดูมีความสุขเหมือนเด็กที่ได้ของขวัญวันเกิดสุดเซอร์ไพรส์จากพ่อแม่ บทที่6นึ่งซีอิ๊วคือคำโกหกของนาย ซีดเรามาประนีประนอมกันได้ไหม คิวเบที่ถูกจับกดกับพื้นแล้วทุบด้วยค้อนอย่างบ้าคลั่งในที่สุดก็ส่งโทรจิตหาคานาเมะ เอนเซ่ น้ำเสียงอันเปราะบางนั้นฟังดูเหมือนชีวิตกำลังจะหาไม่แล้ว คิวเบเอ๋ยถ้าไม่ยอมแพ้ตอนนี้มีหวังได้ตายอยู่ตรงนี้แน่ อย่างน้อยที่สุดมันก็อยากจะรู้ให้ได้ว่าท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์คนไหนกันที่กำลังควงค้อนยักษ์ทุบตีมันอย่างเมามัน ขอแค่ได้เห็นหน้าสักแวบก็ยังดีในฐานะคิวเบมันอยากจะส่งต่อข้อมูลอันล้ำค่านี้ออกไป ประนีประนอมในสถานการณ์แบบนี้แกกำลังพูดเล่นอยู่หรือไงเจ้าคิวเบน้อยที่น่ารัก คำตอบที่ส่งกลับไปยังเจ้าสัตว์ตัวน้อยก็คือค้อนแห่งความรักอีกหนึ่งตุ๊บทำให้ครึ่งหัวของมันจมลึกลงไปในพื้น โอราบังอาจมารบกวนตอนที่คนอื่นกำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่เหรอแกน่ามีกรรมต้องตายแล้ว ใครๆก็รู้ว่าเจ้าตัวเล็กอย่างคิวเบเป็นสิ่งมีชีวิตปริศนาจากต่างดาวและอสูรสุดยอดของชาวดาวยาพูนก็ถือเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเช่นกันคิวเบกับอสูรสุดยอดยังไม่เคยปรากฏตัวในฉากเดียวกันมาก่อน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าคิวเบก็คืออสูรสุดยอดนั่นเองสิ่งมีชีวิตประเภทอสูรสุดยอดไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดจากการมันแรงๆเลย ระบบทำการบรรยายสรรพคุณเล็กๆน้อยๆให้คานาเมะเอนเซ่ฟังอย่างรวดเร็ว คิวเบเป็นสิ่งมีชีวิตที่หาที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้ บนท้องฟ้าในสนามในดินหรือแม้กระทั่งบนเตาปิ้งย่าง คิวเบที่ผ่านการทุบตี108,009ได้สิ้นลมหายใจไปนานแล้ว ในวาระสุดท้ายของชีวิตมันก็ได้เข้าใจความจริงข้อหนึ่งคนที่โจมตีมันไม่ใช่สาวน้อยเวทมนต์ผมดำที่พูดถึงกันในเครือข่ายคิวเบเลยแม้แต่น้อย คนคนนี้แม่งเป็นผู้ชายโว้ยแล้วจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ได้ยังไงกัน ข้อมูลผิดพลาด ต่อให้ตอนนี้อยากจะส่งข้อมูลให้พรรคพวกตัวอื่นมันก็ไม่มีปัญญาทำได้แล้ว ในช่วงเวลาใกล้ตายคิวเบราวกับเห็นภาพของคิวเบตัวอื่นๆกำลังถูกไล่ล่า คือความเป็นปรปักษ์นี้มุ่งเป้าไปที่สาวน้อยเวทมนต์หรือมุ่งเป้ามาที่คิวเบเพียงอย่างเดียวกันแน่คำตอบช่างคาดเดายากเสียจริง เป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆมันหลับตาลงอย่างไม่ใจรอยยิ้มที่มุมปากซึ่งถูกทุบจนบิดเบี้ยวนั้นไม่ได้กลับมาอีกเลย คิวเบ อายุไม่ทราบเพศไม่ปรากฏสถานะโสดสาเหตุการตายแพ็กเกจค้อนปอน80ไปสู่สุคติอย่างสงบในท่านอนที่ดูราวกับเด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา N ทับ XX 9อย่าหยุดนะโว้ย เอ๊ะคุณระบบเจ้าคิวเบป่านนี้มันไม่ขยับแล้ว เมื่อเปิดกระสอบออกก็เผยให้เห็นก้อนสัตว์สีขาวก้อนหนึ่ง ว่าแต่ไอ้นี่มันกินได้เหรอ คานาเมเอนเซ่ครุ่นคิดวิธีการปรุงอาหารต่างๆนานาผุดขึ้นมาในหัว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ลองทำอาหารจากวัตถุดิบนี้ รีบทำตอนที่ยังสดๆนี่แหละตัดหัวออกแล้วกินดินดิบได้เลย มะไม่ไหวหรอกน่าเอาไปนึ่งซีอิ๊วดีกว่า ปากก็พูดว่าจะเอาไปนึ่งซีอิ๊วแต่คานาเมเอนเซ่กลับสวมแหวนเวทมนต์เก็บของแล้วล้วงมือเข้าไปหยิบเตาบาร์บีคิวออกมา โธ่เว้ยนึ่งซีอิ๊วคือคำโกหกของนายนี่เองแต่บาร์บีคิวก็ใช้ได้เหมือนกันอย่าลืมทาซอสบาร์บีคิวด้วยล่ะช่างเถอะข้าทำเอง เกิดแสงสีฟ้าสว่างวาบขึ้นคิวเบสีดำสนิทตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าคานาเมะ เอนเซ่ เมื่อเห็นคิวเบสีดำที่ไม่เหมือนใครคานาเมะ เอนเซ่ก็เผลอยกค้อนเหล็กขึ้นมาทันที เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวกเดียวกันครับพี่นี่มันเป็นแค่ร่างจำแลงเท่านั้น ระบบในร่างคิวเบสีดำที่ลอยอยู่กลางอากาศรีบเอ่ยห้ามทันทีซึ่งแตกต่างจากคิวเบสีขาวตัวเมื่อกี้โดยสิ้นเชิง ทำให้คานาเมะเอนเซ่ยอมวางค้อนเหล็กที่กำลังคันไม้คันมือลง เกือบไปแล้วไหมละเกือบตายก่อนจะได้เริ่มงานแล้ว คู่หูขาวดำสินะแต่ทำไมต้องจำแลงเป็นคิวเบสีดำด้วยล่ะ เพราะไม่มีมัสคอตตัวอื่นให้ใช้อ้างอิงแล้วนะสิตอนที่ข้ายังเรียนอยู่ที่สถาบันระบบมีรุ่นพี่คนหนึ่งเพื่อจะทำโปรเจกต์จบก็เลยจำแลงกลายเป็นหมอหนูที่ดูซื่อๆน่ารักตัวหนึ่งแล้วก็โดนเจ้าของลิขสิทธิ์ฟ้องร้องตอนนี้ยังอยู่ในคุกอยู่เลย เมื่อได้ฟังดังนั้นคานาเมะเอนเซ่ก็ถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะหลังจากรวบรวมความคิดอยู่ครู่ใหญ่เขาก็เอ่ยออกมาประโยคหนึ่งว่าคุณระบบนี่รอบคอบจริงๆเลยนะครับ มาให้ระบบผู้นี้ปิ้งให้เจ้ากินเอง ระบบในร่างคิวเบสีดำสวมผ้ากันเปื้อนสีชมพูจิ๋วลงมือย่างคิวเบด้วยตัวเองส่วนคานาเมะเอนเซ่ก็คอยเป็นลูกมืออยู่ข้างๆเริ่มจากล้างคราบเลือดบนตัวคิวเบออกก่อนจากนั้นก็เติมถ่านลงในเตาสุดท้ายก็นำคิวเบวางลงบนตะแกรงเหล็ก ภารกิจขั้นต้นเสร็จสมบูรณ์ คนหนึ่งคนกับอีกหนึ่งระบบรวมแรงร่วมใจกันก่อให้เกิดควันดำลอยขึ้นสู่ยอดหอนาฬิกาไฟถ่านในเตาบาร์บีคิวลุกโชนอย่างรุนแรงและบนนั้นก็คือคิวเบทั้งตัว ทาซอสบาร์บีคิวแล้วย่างต่ออีกสักพักกลิ่นน้ำมันหอมฉุยก็โชยออกมาเตะจมูกอย่างจัง ได้คิวเบย่างถ่านมาหนึ่งตัว ถ้างั้นข้าล่ะนะ ระบบใช้มีดสเต็กแบ่งเมนูคิวเบแสนอร่อยนี้ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันแล้วเริ่มลงมือโซยด้วยมีดกับส้อม คิวเบสีนิลกินคิวเบสีขาวปลอดช่างเป็นภาพที่งดงามเสียนี่กระไร โอเคงั้นผมก็ไม่เกรงใจแล้วนะ คานาเมเอนเซ่ก็ส่งเนื้อคิวเบย่างถ่านเข้าปากเช่นกัน จะบอกว่ารสสัมผัสมันเป็นยังไงดีล่ะมันมีความเป็นเนื้ออยู่แต่ตอนเคี้ยวต้องใช้แรงฟันหน่อย แต่รสชาติก็ถือว่าดีงามใช้ได้เลย เมื่อกินเข้าไปทั้งชิ้นแม้จะต้องเผชิญกับลมแรงบนยอดหอคอยร่างกายของเด็กหนุ่มก็รู้สึกอุ่นวาบขึ้นมา คิวเบเอ๋ยเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารที่ไม่เลวเลยจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้จากคำกล่าวของนักวิจารณ์อาหาร5ดาวแม็กอาเธอร์แบล็กคิวเบซิสเต็มคราวหน้าลองชิมคิวเบรสอื่นดูบ้างดีกว่าเหนื่อยหน่อยๆแล้วกลับไปจะคำนวณรางวัลให้เอิก ระบบหยิบไม้จิ้มฟันขึ้นมาแคะฟันแล้วล้มตัวลงนอนบนหัวของคานาเมเอนเซ่อย่างไร้มารยาทก่อนจะเรอออกมาอย่างเกียจคร้าน ไม่มีท่าทางเหมือนมัสคอตอนิเมะสำหรับเด็กที่ควรจะเป็นเลยสักนิด เฮ้อเสียดายที่ของอร่อยแบบนี้ให้มาโดกาชิไม่ได้ นี่เป็นเรื่องน่าเสียดายเพียงอย่างเดียว เรื่องนี้ฟ้ารู้ดินรู้เจ้ารู้ข้ารู้ก็พอแล้วนี่ช่วยไปซื้อน้ำอัดลมให้ขวดหนึ่งได้ไหมกินเนื้ออย่างแล้วมันเลี่ยนๆน่ะ เรื่องง่ายๆน่าแต่ต้องเบิกคืนให้ผมด้วยนะ ฮะแค่นี้แกก็จะเบิกด้วยเหรอเลี้ยงน้ำอัดลมค่าสักขวดมันจะเกินไปนักหรือไง ราตรีมาเยือนร่างของเด็กหนุ่มและคิวเบสีดำก็หายไปจากที่แห่งนั้น วันถัดมายามเย็นณบ้านของโทโมเอะมามิสถานที่เดิมที่คุ้นเคย เด็กสาวผู้สุขุมกำลังถือถ้วยชาดำที่เพิ่งชงเสร็จใหม่ๆอยู่ในมือและตรงหน้าของเธอก็คือคิวเบตัวเป็นหนึ่งตัว วันนี้มามิดูอารมณ์ดีจังเลยนะตั้งแต่ย้ายมาโรงเรียนใหม่ก็ได้เห็นรอยยิ้มของเธอบ่อยขึ้น เมื่อคิวเบตัวหนึ่งล้มลงก็จะมีคิวเบอีกตัวปรากฏขึ้นมาทำหน้าที่แทนได้ทันท่วงทีเสมอ ตราบใดที่คิวเบยังคงก้าวเดินต่อไปเส้นทางก็จะทอดยาวออกไปไม่สิ้นสุด คิวเบที่มิตาคิฮาระตัวนี้ก็เช่นกันแต่มันไม่ได้รับซิงความทรงจำและข้อมูลของตัวก่อนหน้ามาด้วย พวกมันรู้แค่ว่ามีพรรคพวกหายตัวไปอีกหนึ่งตัวแล้วส่วนใหญ่น่าจะถูกฆ่าตาย คิวเบประโยคนี้เมื่อวานเธอพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โทโมเอะมามิรู้สึกสงสัยในคำพูดของคิวเบสำหรับเด็กสาวแล้วมันให้ความรู้สึกเดจาวูอย่างรุนแรง อย่างนั้นเหรอ เจ้าสัตว์ตัวน้อยสีขาวเอียงคอ มันไม่รู้หรอกนะ